พระศรีสัตตนาคราช เป็นพญานาคราชผู้ทรงฤทธิ์องค์สำคัญแห่งลุ่มน้ำโขงมีตำนานกล่าวว่าพระองค์เป็นพญานาคเจ็ดเศียรผู้คุ้มครองเมืองนครพนมและลำน้ำโขง ชาวอีสานและชาวลาวต่างเคารพบูชาในฐานะผู้พิทักษ์ธรรมและผู้นำแห่งนาคทั้งหลาย ตำนานเล่าว่าในอดีตกาลพระศรีสัตตนาคราชได้จำศีลภาวนาในลำน้ำโขงใต้ภูเขาสีพันน้อมจิตศรัทธาในพระพุทธเจ้าและได้อาราธนาให้พระพุทธเจ้าทรงประดิษฐาน พระอรหันต์ธาตุไว้ณภูเขาแห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่สรรพสัตว์ในแถบลุ่มน้ำโขง ต่อมาชาวนครพนมจึงได้สร้างองค์พระศรีสัตตนาคราชจำลองขึ้นริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมลักษณะเป็นองค์พญานาคทองเหลืองสำริดขนาดใหญ่เจ็ดเศียรหันหน้าไปทางทิศตะวันออกสื่อถึงการต้อนรับพลังแห่งแสงสว่างและพระธรรมของพระพุทธเจ้า องค์พระศรีสัตตนาคราชจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา ความคุ้มครองและความมั่งคั่งเชื่อกันว่าผู้มากราบไหว้จะได้รับพรด้านโชคลาภการค้าขายการเดินทางปลอดภัยและการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต ทุกปีจะมีงานบวงสรวงองค์พระศรีสัตตนาคราชอย่างยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานความศรัทธาและความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับนาคราชผู้ทรงธรรมแห่งลุ่มน้ำโขง